ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้โชคชะตาก็นำพาทั้งสองท่านได้มาทำความรู้จักกันและ เพราะว่าเนื่องจากทำงานอยู่ที่บริษัทเดียวกัน แต่ผมก็อยากจะถามคุณพิมรวีว่า จริงๆแล้วในโรงงานเนี่ยมีผู้ชายอยู่ประมาณ 300 คน มีผู้หญิงอีกประมาณ
ใช่ค่ะ 1,700 คน
1,700คน และความรักของทั้งสองท่านเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง พี่พิมพ์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ได้ค่ะ ก็คือเริ่มต้นจากเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ
ครับ
ก็ในกลุ่มเนี่ยก็คือจริงๆแล้วอย่างที่เรียนข้างต้นว่าเรียนเกษตรเพราะฉะนั้นจะชอบพูดคุยหรือว่าไปไหนมาไหนกับผู้ชาย
ครับ ครับ
เพราะว่า
ลุย
ประมาณนั้นแล้วก็แบบว่าไม่เยอะไม่เยอะอะไรประมาณนี้เราก็ชอบมีเพื่อนเพื่อนผู้ชายแล้วหนึ่งในนั้นก็คุณนิติศักดิ์ก็เป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน
เราเป็นผู้หญิงลุยมืออยู่แล้ว ครับ ครับ ครับ
เฮฮาปาร์ตี้ว่าอย่างนั้นเถอะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยเราจะหยุดแค่วันอาทิตย์เพียงวันเดียวนะคะ
ครับ
แล้วก็จะเข้ากะ ไม่ทราบอาจารย์เข้าใจคำว่ากะไหมคะเข้าใจนะคะ
ครับ เพราะว่าบางทีเขาจะมีช่วงเวลาของการทำงาน8ชั่วโมง8 ชั่วโมง8ชั่วโมง่นี้ครับ
ใช มันมีเข้ากลางคืนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยพอวันอาทิตย์เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบโอ้โหแบบวันที่เรา
ครับ
free day กันอะไรอย่างเงี้ยก็จะนัดพบปะกันแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันสนุกสนานนะคะก็ชอบฮานะคะก็อยู่ในกลุ่มเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนแล้วคนนี้ด้วยคุณนิติศักดิ์เองเนี่ยในกลุ่มเนี่ยเขาจะเป็นคนมีน้ำใจนะคะเขาเป็นคนมีน้ำใจแล้วก็ช่วยเหลือนู่นนี่นั่นโดยที่แบบไม่แสดงออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ซึ่งเป็นที่ประทับใจของสาวๆทั่วไปซึ่งหนึ่งในนั้นเราก็รู้สึกดีกับเขาเพราะว่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็เลย
ครับ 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 อืม ครับ
คงจะค่อยๆ พัฒนานะคะต้องพูดแบบนั้นก็เลยตกลงใจกันว่าก็จะใช้ชีวิตร่วมกันดู
ครับ ครับ
คบหาดูใจกันมาก็ประมาณ 2-3 ปีอะค่ะ 2-3 ปีนะคะแรกๆที่แต่งงานกันก็ยังฮาอยู่นะเพราะยังไม่ได้คิดอะไร
ครับ อ่า ครับ
แต่พอหลังจากที่ทำงานเราก็มีความคิดนะคะเรามีเงินเดือนเท่านี้สามีมีเงินเดือนเท่านี้เอามาอยู่ด้วยกันมารวมกันมันน่าจะเยอะ
รวมกัน ครับ
แต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่นะคะก็จะไม่ค่อยพอเหมือนเดิมนั่นแหละแล้วพอตรงนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรแต่ถ้า
อืม
เรามีลูกแล้วตอนนั้นก็เริ่มแล้วท้องแล้วนะคะมีลูกแล้วพอมีลูกขนาดอยู่2คนมีเงินเดือนเท่านี้ยังไม่พอเลยแล้วลูกล่ะ
อืม ครับ ครับ
จะยังไงตอนนั้นความคิดก็เริ่มเหมือนเราโตขึ้นด้วยอะนะคะ
อืม
ก็เลยค่อยๆเปลี่ยนว่าเราต้องหาอะไรแล้วล่ะ
ครับ
ที่จะทำหรือว่ามีรายได้เสริมตอนนั้นก็เริ่มต้นจากการ หา เขาเรียกอะไรล่ะสินค้าต่างๆเนี่ยนะคะมาขายในโรงงานนั่นแหละเสริมไป
อืม ครับ ครับ
นะคะก็อาจจะเป็นที่สาวๆเขาชอบชุดชั้นนงชั้นในเครื่องสำอางต่างๆก็เอามาขาย
ครับ
ซึ่งตอนนั้นก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะก็มี
ครับ
แต่เราก็ยังใช้รถมอเตอร์ไซค์อยู่
อืม
บางทีจุดที่เราจะคิดหรือว่าเปลี่ยนเนี่ยค่ะมันเกิดได้ตลอดวันนั้นนั่งรถน่ะนะคะนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปทำงานแล้วไปติดไฟแดงแล้วเรามองเห็นข้างๆรถที่ติดข้างๆเราเป็นรถเก๋ง
อืม อืม
เป็นรถยนต์เรามองเห็นครอบครัวเขาอยู่ในรถ
ครับ ครับ
ซึ่งเราก็คิดอีกว่าโอ้ถ้าฝนตกหรือแดดร้อนๆเนี่ยลูกเรายังเล็กเนี่ยถ้าจะไปไหนด้วยกันคงลำบาก
ครับ
แล้วเราจะทำยังไงก็ในเมื่อตอนนี้เงินยังไม่พอเลยแล้วลูกก็
อืม ครับ
มีอีกคนนึงและอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยคิดนะคะคิดย้อนกลับไปถึงว่า
อืม
vendor จำได้ใช่ไหมคะที่เรียนไปข้างต้นว่าถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย
ครับ
มันน่าจะดีหรือน่าจะทำอะไรที่มันได้เงินเดือนเยอะกว่านี้นะคะ
ครับ ครับ
พอหลังจากที่คิดแบบนั้นแล้วเนี่ยเผอิญว่ามีพี่นะคะเป็นพี่ที่นับถือกันเนี่ยเขาก็ได้มาคุยให้ฟัง
ครับ
นะคะมาคุยให้ฟังถึงธุรกิจขายตรงแต่เป็นขายตรงชั้นเดียว
อืม ครับ
เขาบอกว่าบุคลิกลักษณะ อย่างเราเนี่ยสามารถที่จะไปเป็นผู้จัดการเขาเรียกผู้จัดการนะคะเป็นผู้จัดการเขตคือดูแลสาวจำหน่ายได้โดยการที่เอาสินค้าโดยเอาเครื่องสำอางเนี่ยไปแนะนำนำเสนอให้สาวจำหน่ายหรือสาวๆเหล่านั้นเนี่ยเอาไปขายกันแต่เราก็ดูแลเขาอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
รายได้ตอบแทนเนี่ยงามมากนะคะถ้าย้อนไปเมื่อประมาณสัก20ปี คือ 30,000 3-40,000 บาท
อา เยอะมาก
เยอะค่ะเยอะแต่ก็ต้องดูแลในเขตในหน่วยแล้วก็มีข้อจำกัดคุณต้องดูเท่านี้ในจังหวัดนี้ห้ามไปตรงนี้ห้ามไปตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะดูแลกัน
ครับ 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 เราเป็นคนบริหารจัดการ
บริหารจัดการทั้งหมดนะคะเข้า
ครับครับมีทีมงานขายว่างั้นเถอะแต่เราเป็นคนเหมือนเป็นผู้จัดการทีมครับ
ใช่ค่ะ ดูแลใช่ค่ะเอาของไปตรงนี้มีโปรโมชั่นซื้อ1แถม1นู่นนี่นั่นก็ขายกันอย่างเดียวสาว
สนุกสนาน
สนุกสนานมากสาวจำหน่ายก็จะได้ร่มได้หม้อหุงข้าวอะไรก็ว่าไปนะคะตามเป้าที่เขาทำ
ครับ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งนะคะเราทำไปสักระยะหนึ่งนะคะบางทีมันพอทำไปแล้วเนี่ยสาวจำหน่ายเริ่มมากขึ้นเราเหนื่อย
ครับ
มันทำไม่ไหว
อา
ก็เลยเชิญแล้วก็ชวนคุณนิติศักดิ์นี่แหละบอกว่ามาช่วยกันเถอะ
ครับ แปลว่าตอนที่เราบริหารทีมสาวจำหน่ายเนี่ยตอนนั้นคุณพิมพ์ระวียังคงทำงานอยู่ในโรงงานไหมฮะ
ไม่ค่ะตอนนั้นลาออกคนหนึ่งค่ะ
ไม่ทำแล้วอ๋อลาออกคนหนึ่งแต่ว่าคุณนิติศักดิ์ทำงานอยู่
คุณนิติศักดิ์ยังทำอยู่ ใช่
พอมันเหมือนไปได้ดีมีคนต้อง
ใช่ค่ะ
manage หรือบริหารมากขึ้น
ค่ะใช่ถูก
ก็เลยชวน คุณสามีมา
มาช่วยค่ะ
ช่วยอ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วที่ชวนคุณสามีออกมาเนี่ยแล้วมาช่วยดูแลเนี่ยค่าตอบแทนให้คนเดียวนะคะ
ครับ
เราทำสองแรงนะคะสองคนเพราะว่าเราทำไม่ไหวแต่ค่าตอบแทนเขาให้คนเดียว
อืม ครับ ครับ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งมันน่าตกใจยิ่งกว่านั้นอีกก็คือบริษัทตรงนี้ปิดตัว
อืม
ปิดบริษัทซะงั้น
ไอ้ที่เราบริหารทีมสาวจำหน่ายอยู่เนี่ยนะ
ถูกค่ะ ปิดเลยค่ะ
ปิดเลย
ปิดเลยแล้วก็คือคุณจะอยู่ยังไงงั้นเรายังมาคิดตายแล้วทำ
เพราะลาออกมาแล้วด้วย
ใช่แล้วทั้งคู่เลย
ครับ
นะคะ ถามว่าตอนที่ทำเนี่ยประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จนะคะทำยอดทำเป้าจนได้ไปต่างประเทศนะคะไปฝรั่งเศสไปอังกฤษฝรั่งเศสด้วยนะตอนนั้นได้ไปเที่ยวด้วยแต่อยู่ๆพี่แกก็มาปิดตัวลงซะอย่างนั้นก็เลยอุ้ยตายแล้วเราก็เลยเคว้งคว้าง
อืม ครับ ครับ
แต่ในความรู้สึกเนี่ยก็ไม่ท้อถอยนะคะไม่ท้อถอยก็ต้องมองหาอาชีพเราต้องเดินหน้าต่อเพราะชีวิตเราต้องคงดำเนินต่อถูกไหมคะลูกอีก2คนอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คือไปทำอะไรดีเนาะก็มาขายประกันชีวิตค่ะ
อืม
ก็เลยมาขายประกันก็คือเอาปูมความรู้เดิมนี่แหละเอาไปบริหารจัดการในเรื่องของการขายประกันชีวิต
ครับ
ขายประกันชีวิตเนี่ยก็ ทำเป้าได้อีกนะ
อืม
เป็นผู้จัดการอีก
ครับ
นะคะก็มีความรู้สึกว่าตอนนั้นท้องเจ้าตัวเล็กอยู่ด้วยนะคะท้องโยโย่นั่นแหละก็ไปตรงไหนก็ไปกับแฟนไปด้วยไปหาเพื่อนนู่นนี่ก็ทำยอดไปเรื่อยนะคะจนได้ขึ้นเป็นผู้จัดการ
อา ครับ
แต่ตอนหลังก็มีปัญหาอีกค่ะเพราะว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า เวลาลูกค้ามาหาหรือมาเคลมเนี่ยการที่จะ ประกันชีวิตเนี่ยเวลาใบเสร็จที่จะไปเคลมเนี่ยใช้ได้ครั้งเดียว
อา
ซึ่งเราไม่เข้าใจ
ครับ
มันเลยเกิดปัญหาซึ่งใหญ่มากแล้วคนที่เป็นเขาเรียกผู้เอาประกันเนี่ยเป็นเพื่อนที่รักกันมาก
ครับ
ก็เลยมีความรู้สึกตายแล้วเหมือนทำไมเขาไม่คุยกับเราไม่บอกเราล่ะเราเป็นถึงผู้จัดการแล้วนะ
ครับ
ทำไมไม่นำเสนอเราให้เราเข้าใจว่าเราจะได้ไปเคลียร์หรือชี้แจงกับลูกค้าได้
ครับ
เราก็เหมือนเสียไปเลย
ครับ
นะคะ
เสียเครดิตของเราไป่
ใช แล้วเรารู้สึกเสียความรู้สึกด้วยสิเสียความรู้สึกดีๆที่เรามีกับเพื่อนเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยคิดว่าประกันไม่เหมาะกับเราแล้วล่ะ
ครับ อา
ก็เดินหน้านะคะหาต่อทำยังไงดีทำอะไรดีนะคะตอนหลังก็คือไปเจอธุรกิจ
ครับ
ที่เพื่อนๆเขาก็ทำกันอยู่นะคะ
อืม
ก็คือการซักรีดนะคะซักรีดนี่คือหมายถึงว่ามีคนมาส่งที่ร้านทำอย่างดีเนียบอะไรอย่างเงี้ยนะคะออกไปเนี่ยโอเคมากๆเลยซึ่งตัวเองรีดผ้าไม่เป็นนะ
อา ครับ ครับ
ก็คือใช้หลักวิธีการบริหารจัดการนะคะก็ต้องอาศัยลูกน้องอาศัยคนมีฝีมือ
ครับ
แล้วมันก็เจอปัญหาอีกนะคะปัญหาก็คือลูกน้องทะเลาะสามีไม่มารีดผ้า
อา อาๆควบคุมไม่ได้
<laughs> เดี๋ยว อุบัติเหตุบ้างขาหักแขนหักใต้แล้วเราจะทำยังไงเพราะว่าเสื้อผ้าต้องใส่ทุกวัน
ครับ
และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือเราจะไม่มีวันหยุดเลย
อืม
เราจะหยุดไม่ได้เพราะวันหยุดเขาจะเอาผ้ามาส่ง
ครับ ครับ
เปิดมาเขาต้องใส่เสื้อผ้าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะไปไหนไม่ได้จนลูกๆเนี่ยเขาบอกว่าแม่ทำไมลูกไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยทั้งที่ไปโรงเรียนเนี่ยเพื่อนบอกว่าฉันไปตรงนั้นตรงนี้มานะเราก็เลยมาแบบมานึกอีกว่าดูซิขนาดลูกทวงแล้วนะเราทำงานจนเราทำงานเพื่ออะไร
ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เลยมาคุยกับคุณนิติศักดิ์คุณนิติศักดิ์ก็บอกว่าถ้าเราทำงานเหนื่อยขนาดนี้แล้วได้เงินขนาดนี้เราว่าความสามารถของเราสองคนเนี่ย ผมว่ามันน่าจะมีอะไรนะที่จะรองรับที่จะให้รายได้มากเท่านี้แต่ไม่ต้องเหนื่อยเท่านี้
ครับ เริ่มอยากมีเวลา
ใช
เริ่มอ่ยากโฟกัสไปที่ลูก
ถูกต้องค่ะ
อยากให้ลูกได้พักผ่อน
ใช่
ใช้ชีวิตครอบครัวบ้าง
ถูกต้องค่ะ
แล้วไปใช้อาชีพไหนต่อละฮะทีนี้
ก็เลย ค่ะหลังจากนั้นก็มีเพื่อนมานำเสนอ
อืม
โอกาสทางธุรกิจ
ครับ
ของบริษัทต่างชาติอะนะคะเขาเล่าให้ฟังเรื่องเงินกับเวลา
ครับ อืม
บอกว่าคุณมีเงินแล้วคุณจะมีเวลาด้วยถ้าคุณทำธุรกิจนี้
ครับ
โอ้มันใช่เลยนะคะเราก็เลยเข้าไปศึกษาเลยค่ะเราก็เข้าไปเรียนรู้ไปศึกษาโดยเพื่อนนำเสนอโอกาสตรงนี้ให้เราเราก็เข้าไปเรียนรู้มันดีจริงๆเลยนะมันบริหารจัดการตรงนี้ตรงนั้นตรงโน้น
ครับ
เราก็มีพื้นฐานตรงนี้อยู่บ้าง
อืม
เราก็ทำค่ะเต็มตัวเลยเดินหน้าเต็มที่เพราะว่าเราก็คิดว่ามันใช่เลย แต่ก็อีกละค่ะพอเจอไปอีกสักระยะหนึ่งทำไปอีกสักระยะหนึ่งเนี่ยมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสินค้าค่ะสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคจริงสินค้าที่เขาใช้กันในชีวิตประจำวันจริงแต่ราคามันสูงมาก
ครับ ครับ
สูงมากจนคนทั่วๆไปในสังคมที่เราอยู่ด้วยเนี่ยไม่สามารถซื้อซ้ำได้
ครับ
มีความรู้สึกว่าเขามีลูกค้าคนหนึ่งเขาพูดนะคะเราเคยไปนำเสนอผงซักฟอกผงซักฟอกเนี่ยตอนนั้นน่ะราคาประมาณอยู่ที่
ครับ
500-600 บาทต่อกล่องนะคะเมื่อ 20 ปีที่แล้ว
อ่า ครับครับ ครับ
คิดดูว่ามันสูงวันนี้ในความรู้สึกเขาบอกว่าถ้าสมมุตินะพี่ ข้าวสารหนูหมดหรือนมลูกหนูหมดกับต้องซื้อผงซักฟอกหนูมีเงินอยู่600เนี่ยหนูเลือกซื้อนมหรือซื้อข้าวสารนะ
เออ ที่จำเป็น
ใช่ผงซักฟอก500-600ถึงแม้ว่าจะบอกว่าใช้น้อยใช้ประหยัดหนูก็ไม่เอานะพี่
ครับ
เราก็เริ่มแบบว่าคือจุดต่างๆเหล่านี้เหมือนกับเราอาจจะเป็นคนช่างสังเกตอะนะคะเราก็เลยมาสะดุดอีกแล้วว่าจริงๆแล้วมันจะไปได้ไหม
ครับ
มันจะเป็นไปได้ไหมยาสีฟันหลอดหนึ่งก็แพงเหลือเกิน
อืม
ยาสีฟันผงซักฟอกที่เขาใช้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปใช้ของถูกได้ตลอดเขาไม่ต้องมายึดติดกับตรงนี้
แปลว่าสังคมที่เรารู้จักเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ตอบรับ
ถูกต้องค่ะ
สิ่งที่เรากำลังทำธุรกิจอยู่
ถูกต้องเราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันน่าจะยากแล้วล่ะมันน่าจะไปลำบากแล้วล่ะ
ครับ ครับ ครับ
นะคะก็เลยตอนนั้นก็เลยคุยกันกับแฟนอีกแล้วกลับมาปรึกษากันนะคะกลับมาปรึกษากันเราจะไปทำอะไรกันดีนะคะเราจะไปทำอะไรกันดีตอนนั้นนะคะเพื่อนเนี่ยก็เลย
ครับ อ่า
มาเปิดตัว มีอีกตัวหนึ่งนะมีธุรกิจของคนไทย
อ่า
ซึ่งจริงเนี่ยเราเนี่ยตอนแรกก็ที่ได้เรียนคือทำงานบริษัทของต่างชาตินะคะต่างประเทศแล้วก็มาทำธุรกิจขายตรงของต่างประเทศอีกว่าต่างประเทศมันโอเคนะแล้วของคนไทยจะยังไงเป็นส่วนใหญ่ที่ร้อยละ
ใช่ครับ ครับ อ่า
7-80% จะมองแล้วก็ดูถูก
ไม่มั่นใจ
ใช่จะไม่มั่นใจกับคนไทยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ฟังไปอย่างนั้นแหละแต่ทีนี้สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทำให้เรา
ครับ ครับ
หันกลับมามองนะคะหันกลับมามองก็คือเขาบอกว่า เนี่ยมันเหมือนกับบริษัทที่เราเคยทำคือตอนนั้นทำด้วยกัน
อืม
ทำบริษัทต่างชาติด้วยกันนะคะขายตรงต่างชาติเนี่ย
ครับ
มันมีความคล้ายความเหมือนในความต่างนั่นหมายความว่าสินค้าไม่แพงเกินไป
อืม
สามารถซื้อแล้วซื้อซ้ำได้
ครับ
รับประกันความพอใจเหมือนกัน
อา
นั่นหมายความว่าถ้าซื้อสินค้าไปแล้วเนี่ยคุณไม่พอใจคุณเอาไปเปลี่ยนเขาดูแลเขารับผิดชอบผู้บริโภคเมื่อมีปัญหา
ครับ ครับ
สิ่งนี้ก็เลยเป็นอะไรที่ฉุกคิดขึ้นมาว่าถ้ามันอย่างนั้นมันก็น่าจะดีนะ
ครับ
ค่ะแล้วเราคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าสินค้าที่ดีต้องแพง
อืม
มันอยู่ในหัวเราตลอด
ครับ
พอหลังจากที่เพื่อนมาสาธิตสินค้าให้เราดู
อืม
สาธิตสินค้า Giffarine ให้เราดู เราก็เกิดความมั่นใจ
ครับ
แล้วเราก็ตัดสินใจว่า ถ้าสินค้าเป็นแบบนี้แผนการตลาดอย่างนี้
อืม ครับ
เราจะลองอีกครั้งหนึ่ง
อืมก็เลยทำให้ได้ลองเข้ามาสัมผัสกับธุรกิจของกิฟฟารีนนั่นเอง
นะคะ กิฟฟารีนใช่ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ในที่สุดแล้วชีวิตที่ เดินทางมาก็มีจุดหักเหหลายๆจุดจนในที่สุดก็มาลงเอยกับการลองทำธุรกิจของคนไทยนั่นคือธุรกิจของ Giffarine ดูนะครับในช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อนะครับว่าหลังจากที่ทั้งสองท่านได้ตัดสินใจลองเริ่มต้นกับธุรกิจของ Giffarine แล้วมีวิธีการทำงานอย่างไรจนสามารถรับรายได้จากแผนธุรกิจของเราทั้งในส่วนของแบบ Stair Step และในส่วนของ Unilevel ด้วยต้องขอขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนรายการของเราในช่วงนี้นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ Giffarine Fat Blocker และ Block for Slim ที่ปรารถนาอยากให้คุณรูปร่างดีโดยไม่ต้องอดอาหารครับ